แต่ที่คุณโภคินพลกุลนะครับคณะทำงานกฎหมายเพื่อไทยอันนี้อีกมุมหนึ่ง พูดถึงว่าระบบการคลังของประเทศนั้นมีสองขาขาแรกคืองบประมาณประจำปีขาที่สองก็คือการกู้เงินมาทำโครงการต่างๆ คุณโภคินแถลงว่าที่ผ่านมา มีกฎหมายออกมาใช้แล้วสามสิบหกฉบับโดยที่ไม่ต้องนำส่งคลัง ในลักษณะกฎหมายที่กู้เงิน
ค่ะ
โครงการสองล้านล้านบาทถ้ากู้เจ็ดปีปีหนึ่งก็สองล้านแปด สองจุดแปดห้าแสนล้าน ถ้าใช้เงินรายจ่ายประจำปีคืองบประมาณประเทศจะต้องขาดดุลต่อไปอีก ห้าถึงหก ปี การขาดดุลเป็นระยะเวลานานไม่ใช่เรื่องดีเพราะจะทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือ รัฐธรรมนูญก็กำหนดเอาไว้ว่าต้องรักษาวินัยการเงินการคลัง หนี้สาธารณะทั้งสองตัวอย่าเกินร้อยละห้าสิบของ จี ดี พี เมื่อคำนวณดูแล้ว คุณโภคินอ้างอิงว่าวิธีการของรัฐบาลที่กู้เงินนั้นไม่เกินร้อยละห้าสิบ แต่ในสมัยประชาธิปัตย์ไปขยายหนี้สาธารณะจากร้อยละห้าสิบเป็นร้อยละหกสิบ หนี้งบประมาณปีนี้กับที่กำลังกู้เงินสองล้านล้านนั้น ก็ยืนยันว่าอยู่ในกรอบไม่เกินร้อยละห้าสิบ ขณะที่คุณโภคินก็พยายามจะเปรียบเทียบกับพระราชกำหนดไทยเข้มแข็งในรัฐบาลประชาธิปัตย์ซึ่งก็ไปกู้เงิน และมีคนไปร้องตอนนั้นด้วยเนี่ยนะครับ คุณโภคินระบุเนี่ยน้องไบรท์ครับ
ว่ามีคนไปร้องศาลว่าเรื่องนี้ไม่ชอบด้วยมาตราหนึ่งหกเก้าตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าคุณอภิสิทธิ์ชี้แจงว่าชอบด้วยมาตราหนึ่งหกเก้าและศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าการตราพระราชกำหนดไทยเข้มแข็งชอบด้วยรัฐธรรมนูญแต่ศาลไม่ได้วินิจฉัยว่าขัดมาตราหนึ่งหกเก้าหรือไม่คุณโภคินบอกว่าจากนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็ไปถามกฤษฎีกากฤษฎีการะบุว่าการกู้เงินแผ่นดินไม่ใช่เงินแผ่นดินที่ต้องนำเงินส่งเข้าตามมาตราหนึ่งหกเก้าของรัฐธรรมนูญและคุณอภิสิทธิ์ก็ได้ใช้เงินจำนวนนี้จนหมดแล้ว
คือก็คือพยายามจะเปรียบเทียบกับกฎหมายกู้เงินไทยเข้มแข็งของสมัยรัฐบาลรัฐบาลประชาธิปัตย์ อันนี้ก็ว่ากันไปแล้วครับท่านผู้ชมครับคนละแง่คนละมุมกัน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ยังมีกลุ่มก้อนของข่าวใหญ่ๆก็คือเรื่องข้าวเรื่องชาวนา ประเด็นระหว่างกกต.กับสรส.